จริงๆอ่ะผมเป็นนักแข่งมาตลอด เอาตรงไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้ยเราจะต้องมาอยู่ตรงจุดจุดนี้ สวัสดีครับผม ผมปอนด์-เดชะพล จงเจริญนะครับผมหนึ่งในผู้จัด ดี วัน Grand Prix Thailand นะครับ เราก็ใช้ประสบการณ์สะสมที่เราเคยไปดูงานต่างๆ มากมายเนี่ยมาเพื่อมาพัฒนางาน ดี วัน ของเราให้เกิดแบบความสมบูรณ์แบบที่สุด layout ต่างๆ สนามเนี่ยเราออกแบบมาเรียบร้อยแล้วในความมันแล้วก็ได้ speed มากขึ้น โดยกรรมการทั้ง สาม ท่านเนี่ยเราก็ได้อัญเชิญมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย เพื่อเฟ้นหาคนที่ได้ที่หนึ่งเท่านั้น ส่วนงาน ดี วัน เองเนี่ยนะครับเราได้ผ่านรยสทราชยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ ได้ license ทุกอย่างครบพร้อมแล้วเราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นแชมป์ประเทศไทยจริงๆ ยังไงก็ปีนี้จัดเต็มแน่นอนไม่ต้องห่วง เจอกันที่บุรีรัมย์นะครับผม
วันเสาร์ที่ สามสิบ และวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที